สวัสดีค่ะพบกับรายการนมเย็นออนไลน์นะคะโดยชมรมนมเย็นเพื่อนช่วยเพื่อนมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะวันนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันในนมเย็นออนไลน์เนี่ยว่าด้วยเรื่องจริงๆแล้ว ภาพจำเมื่อก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ก็มันคงจะยังไม่ได้หมดไปนะคะสำหรับคนที่พอรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งก็มักจะนึกว่ามะเร็งเท่ากับเสียชีวิตนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมะเร็งไม่ได้เท่ากับเสียชีวิตเสมอไปต้องบอกอย่างนั้นแต่ว่าวันนี้ นมเย็นออนไลน์เราจะคุยเรื่องการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะเพราะว่ายังมีผู้ป่วยมะเร็งที่เขาอาจจะเจอตอนที่ระยะของโรคเนี่ยไปในระยะที่ที่ถือว่าเป็นเป็นระยะที่ค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะความสำคัญของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย มียังไงบ้างวันนี้เราจะคุยกันกับสองท่านนะคะท่านแรกต้องบอกว่ามีประสบการณ์เพราะว่าภรรยาเนี่ยเสียชีวิตด้วยมะเร็งแต่ว่าปัจจุบันก็ยังมาทำงานเป็นอาสาสมัครของชมรมนมเย็นเพื่อนช่วยเพื่อนมะเร็งเต้านมอยู่นะคะพี่เล็กค่ะคุณสุธีล้วนเส้งค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็คุณนุชนะคะคุณธนพรโกศยกานนท์ค่ะสวัสดีค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งที่อาคารเย็นศิระนะคะอ่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ถ้างั้นผมถามถามคุณนุชก่อนดีกว่านะคะว่าอาคารเย็นศิระเกี่ยวมีผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ที่อาคารเย็นศิระเยอะเหรอคะทำไมถึงมีงานการดูแลผู้ป่วยมะเร็งด้วยที่อาคารเย็นศิระค่ะ
ได้ค่ะ เยอะค่ะ ค่ะใช่จริง ๆ อาคารเย็นศิระเนี่ยก็คือเป็น เป็นที่พักพิงของผู้ป่วยและญาติ
ค่ะ
นะคะ และ อ่า ผู้ป่วยที่อยู่ประจำนี่ก็คือผู้ป่วยมะเร็งที่มาฉายแสง อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนนุชก็คือเรา
ค่ะ
เราก็เจอผู้ป่วยมะเร็งทุกวันก็มันหลากหลาย แต่ที่เจอเยอะก็คือผู้ป่วยมะเร็งเต้านม อ่า ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะนุชต้อง ต้องดูแลมันทั้งด้านร่างกายจิตใจสังคม และก็จิตวิญญาณ เราดูแลสี่มิติ
หลายระยะด้วยไหมคะ
หลายระยะใช่ใช่ค่ะ
ที่ที่ที่นั่นนะคะ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้น อ่าจนแบบระดับ
อืม
อ่า แพร่กระจายค่ะ จนระยะท้ายเนี่ยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะว่าดูแลผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเราเราเราดูแลในมิติไหนบ้างอย่างที่อาคารเย็นศิระนะคะ
ค่ะ ก็ทั้งร่างกาย
ค่ะ
จิตใจสังคม และก็จิตวิญญาณ
ค่ะ
ค่ะในด้านความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงคะเช่นเช่นยังไงบ้างคะค่ะ
ค่ะ ก็ด้านร่างกายนะ ก็เราก็ดูแลร่างกายนะคะ สุขภาพนะคะ ด้านสุขภาพในการ อ่า ดูแลว่า เออ เราต้อง อ่า ดูแลแผลยังไงนะคะ
อืม
ก็เพราะว่าผู้ป่วยที่ อ่า บาง บางรายที่เข้ามาเนี่ย คือก็อย่างว่ามะเร็งก็ครั้งแรก เขาก็ไม่เจอ
อืม
ก็มีแผลนั่นนู่นนี่เยอะ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ก็คอยแนะนำ
อืมค่ะ
คอยให้บริการด้านทำแผลนะคะ
ค่ะ
ส่วนด้านในใจก็ความหดหู่ ความท้อแท้ อันนี้ค่ะ
อืม
ที่ ที่เขา เขา เขา เขาได้มี บาง บางรายเขาไม่ได้ถึงกับ พูดออกมา แต่ด้วยความที่เราเป็นเจ้าหน้าที่
อืม
เรารู้สึกว่าเรา เราสังเกตในกิริยาแววตาเขาได้
อืม
บางคนก็นั่งอยู่คนเดียว บางคนก็ไม่ ไม่ค่อยพูดจา หรือว่าค่อยรวมกลุ่มกับเพื่อน เงี้ยค่ะ เราก็เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปคุยไปสอบถาม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ด้านสังคมก็
อืม
อ่า เราจะมีเหมือน อ่า เวลาเป็นค่าเดินทางกลับบ้านนะคะ อาเราจะมีเป็นค่าเดินทางกลับบ้านให้ด้วย
อ๋อ หมายถึงให้กับทุกรายหรือว่าจะต้อง
อ่า เราจะมีนักสังคมประจำอาคารเย็นศิระ
ค่ะค่ะ
อ่า ที่คอยซักประวัติ
ค่ะ
นะคะ คอยดูว่า เออ เนี่ย คนนี้นะ อ่า อ่า ด้านฐานะ เศรษฐานะของเขาเป็นยังไง
อืม
อันเนี้ยค่ะ อ่า เราก็เหมือน
อืม
เหมือนพอพี่นุชเข้าไปคุยไปซักประวัติเนี่ยค่ะ เราก็ส่งให้กับนักสังคม นักนักสังคมก็จะคุย
ค่ะ
แล้วก็ซักประวัติลงลึกอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เรา
ค่ะ
เราจะมี เอ่อ เป็นค่าเดินทางกลับบ้านให้นะคะส่วนอยู่เวลาอยู่ที่อาคารเราก็มีเป็น
อ๋อค่ะ
อ่า อาหารให้สามมื้อ อาหารให้สามมื้อนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีเหมือนกับการดูแล อ่า เวลา อ่า เบิกอุปกรณ์ทำแผล อ่าบางทีความกังวลใจของเขาอะค่ะ
อืม ค่ะ
เวลาเขามีแผลเยอะ อะไรเงี้ยค่ะ ก็ อุ๊ย มีแผลเยอะ ม เวลาทำแผลผ้าก๊อซเนี่ย มันต้องซับเยอะ
อา
เงี้ย เขาบอกว่าอุ๊ย
อา
ถ้าอย่างเงี้ยหนูไม่มีเงินที่จะซื้อ เงี้ย
อืม
อ่า เหมือนพลาสเตอร์ที่จะติด เงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้ อุปกรณ์มันเยอะ
ค่ะ
นะคะ บางทีติดมัน มันหลายชั้น
ค่ะ
อ่า เราก็เลยบอก อ๋อ บอก ก็เลยแนะนำว่า ไม่ต้องกังวล
คือคิดว่าหลายรา หลายคนเนี่ยอาจจะ โอเค มาด้วยการส่งต่อสิทธิ์การรักษาอาจจะไม่จ่ายก็จริง
ใช่ อาใช่ค่ะ
แต่ค่าเดินทาง ค่าที่พักมาอ่ยู่หลายวัน
ใช ค่ะ
ค่าวัสดุอุปกรณ์ที่เขาต้องใช้ อันนี้เขาต้องจ่ายทั้งนั้น
อา ต้องจ่ายค่ะ
ค่ะอืม
ต้องจ่าย แล้วก็เราก็มีสะพานบุญ มีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อ่า ที่ อ่า ซื้อมาบริจาคนะคะคุณหมอบางท่านก็เข้าไปซื้อ
ค่ะ
หรือว่ามีนักศึกษาแพทย์ หรืออะไรเนี่ยค่ะ ที่เขาทำกิจกรรม
อืม
เขาก็ซื้อเข้าไปมอบให้ เพื่อให้ผู้ป่วย
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ และญาติเนี่ยได้เบิก อ่านะ
ค่ะค่ะ
ทำทำ ทำแผลเนี่ยค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่เป็นระยะมาก ๆ ระยะสุดท้ายแล้ว หมายถึงว่าของ
ค่ะ
ของคุณนุชนี่จะรู้ข้อมูลไหมคะว่าเคสเนี้ยคือระยะสุดท้ายแล้ว
อาทราบค่ะทราบ
เนี่ยในกลุ่มเนี้ยเรา เราจะต้อง ต้องดูแลเขายังไงบ้าง
ๆก็ อ่า ก็ อ่า ดูแลด้านจิตใจสำคัญ
ค่ะ
ค่ะเพราะบางคนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอ พอเขาไม่กล้าเปิดใจ
ค่ะ
เปิดใจ ทีนี้เราด้วยความที่เป็นเจ้าหน้าที่ เราก็ต้องเข้าไปคุยไปสอบถามเนี่ย อา
อืม
เป็นยังไงบ้าง เงี้ยค่ะ รู้สึกเอ่อ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อ่า ได้กี่แสงแล้ว บางคนก็ว่า หนูยังไม่ได้เริ่มสักแสง อา เราถามว่าทำไม
อืม
เขาบอกว่าเขากลัว อาทั้ง
อืม
ๆ ที่คุณหมอเนี่ย เอ่อ เริ่มต้นที่จะ อ่า ฉายแสงแล้ว
วางแผนแล้วนะคะค่ะ
วางแผงแล้ว แต่ด้วยความแบบว่า เออ แล้วก็ถามว่า แล้วตัดเต้าไหม อันเนี้ยหรือเก็บเต้า
อืม
บาง บางก็บอกว่า เขาไม่พร้อมที่จะตัดเต้า
อืม
อันเนี้ยคุณหมอก็เลยแบบว่า เขาก็เลยบอกว่า มันเจ็บไหมพี่เวลาฉายแสง อาแล้วก็ว่า
อืม
เราก็อธิบายเขาไปว่า ก็มันเหมือนกับความรู้สึกว่า เหมือนโดนความร้อน โดนน้ำร้อนลวก
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอธิบายให้เขามองเห็นภาพ
อืม
หรือว่าโดน การฉายแสงอาจจะเป็นเหมือนกับโดนท่อรถเวลาเราโดนเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ คุณนุชเคยฉายแสงไหมคะ
อา คือนุชไม่ได้เป็น <laughs> แต่ด้วย
<laughs> เพราะฉะนั้นมัน มันเป็นประเด็นไหมตรงนี้ว่าพอเจ้าหน้าที่บอกว่าเรายังไม่เคยทำอย่างเงี้ย
มันเป็นเป็น อา
เออแล้วคุณจะ
ใช่ อา
คุณจะใช่เหรอ อะไรเงี้ย
ใช่เนี่ยแต่ว่าด้วยความว่า
เออแล้ว ก็คุณยังไม่เคยทำนี่แล้ว
ถูกใช่
แล้วเราจะไปบอกแล้วเขาจะเชื่อเหรออะไรเงี้ยทำไง
เออเดี๋ยวเราถามแล้วนึกขนลุก <laughs> แล้วก็ ใช่ค่ะ เราก็เลย เราเป็น เป็นประเด็นว่า เขาก็ย้อนถามอะนะคะ
เออ
เหมือน เหมือนย้อนถามว่า "แล้วพี่เคยฉายเหรอ?"
เออ
ก็บอก "
ค่ะ ยังไม่เคยอ้าวทีนี้ทำไงคะ
ไม่ค่ะเออ พี่ไม่เคยฉายแต่พี่รู้สึกว่า ด้วยความที่ว่าพี่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งเต้านมมา
อืม
อ่า พี่เจอประสบการณ์อย่างเนี้ย
อืม
แล้วก็เวลา อ่า เหมือนกับ อา เราจะมีชมรมนมเย็นอ่า
ค่ะ
ไปให้ความรู้
ค่ะ
อะไรเนี้ยค่ะ
อันนี้คือคนที่ป่วยจริงแล้ว
อาใช่
อา
คน
ๆ นะคะ
คนที่ป่วยจริงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เข้าไปให้ความรู้ อะไรเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า เราก็ได้ ได้ประสบการณ์มาก็แนะนำเงี้ยค่ะ แต่ก็เลยบอกเขาว่าการฉายแสงเนี่ย มันจะโดนความร้อนทุกวัน ๆ แรก ๆเนี่ยมันอาจจะไม่
อืม
ไม่เบลอก่อน คือแบบไม่ ไม่ ไม่เห็นภาพ
อาๆ
แต่พอฉายแสงนาน ๆ ไปเนี่ย อ่า มันก็จะเป็นแผลที่เหวอะหวะ
ค่ะ
อา เหมือนเราโดนท่อ
อืม
เอ่อ มอเตอร์ไซค์ หรือโดนน้ำร้อนลวกเงี้ยค่ะ
อา
มันก็จะพลอยหลุดไปเรื่อยๆอ๋อ
อะฮะ
แล้วก็บอกว่า "นั้นนมหนูก็ไม่สวยสิพี่"
เออ แล้วทำไงคะ ยิ่งพูด ดิฉันว่ามันยิ่งกังวลไหมอะคะ
ยิ่งพูดเราก็บอกยิ่งกังวลใจเราก็บอกว่า
คนนั้นเออ แล้วทำไงคะ?
"แต่พี่ว่าสวยนะ
อา อืมอืม
อา เพราะมันได้ผลัดเซลล์เก่า
อืม
อืมเพราะว่าพี่ โอเค พี่ยอมรับนะว่าพี่ไม่เคยเป็นมะเร็งเต้านม แต่พี่ก็ไม่อยากเป็นหรอกนะ แต่ว่าพี่ประสบการณ์ที่ว่าพี่เคยดูผู้ป่วยมะเร็งเต้านม
อืม
อ่า บางคนเขาก็ตัดเต้า
อืม
บางคนเขาก็เก็บเต้าไว้
อืม ค่ะ
อ่า เพราะว่ามัน เขามีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่ว่าฉายแสงไป เดี๋ยว อ่า มันจะกลับคืนสู่ภาพ สภาพปกติได้
ค่ะ
อย่างเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมก็เลยอธิบายให้ แล้วก็บอกว่าอยู่ที่อาคารอินศิระเราไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเรามีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่อยู่ด้วยกันเนี่ยหลากหลาย
อือฮึ
อา แล้วก็เราจะมีจิตอาสาเข้ามาให้ความรู้ มีคุณหมอ มีพยาบาล เนี่ยค่ะที่เขามีประสบการณ์
อืม
เรามาให้ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาแบ่งปันกัน
อืม
เงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็รู้สึกว่า เขาก็ ส สบายใจระดับหนึ่ง
อืม
เงี้ยค่ะ เราก็บอกว่า "แล้วตอนนี้พร้อมไหมที่จะฉายแสง?"
ค่ะ ค่ะ
คือ คือตอนนั้นน่ะ อา มีอยู่รายหนึ่ง คือตอนนั้นเนี่ย คืออาจารย์น่ะได้ ได้ ได้เข้ามา โทรมาถาม
ค่ะ
มา มาบอกกับนุชแล้วแหละว่า "เนี่ยเคสนี้นะน้องแบบ เอ่อ คนไข้ไม่พร้อม
อือฮึ
ฝากคุยหน่อย
อืมค่ะ
" อานะค่ะ ฝากคุยหน่อย เราก็เลย เออ เราก็ เออ เข้าไปดูประวัติอะไรเนี่ย ก็เลยโอเค ใช่
ๆค่ะ
ก็เลย เราคุยกับเขา ได้ ได้อธิบายถึง ถึงอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเงี้ยค่ะ
แล้วการคุยกับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมโดยเฉพาะระยะที่เยอะ ๆ แล้วเนี่ย
ระยะเยอะแล้วเนี่ย
ต้องต้องยึดหลักการอะไรคะให้มั่นคะ คุณ
คือแบบให้ เขามีสติ และอยู่กับปัจจุบัน
อืม
อ่า แล้วก็คิดถึงคนที่
อืม
ที่รักเขา อ่าเพราะว่าหลายๆคนที่ผู้ป่วยมะเร็งอยู่รายหนึ่งเป็นมะเร็งระยะท้าย
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะ เขาบอกว่า คือก่อนหน้านี้ เขา ไม่มีใครมาสนใจ กับชีวิตของเขาเลยอันเนี้ยแต่พอเขาเริ่มป่วย
อ๋อ อาๆ
แล้วก็มันลุกลามขึ้น มีญาติพี่น้อง มีเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
บินมาเยี่ยมเขา เขาก็เลยมีรู้สึกว่า
มีคนสนใจเขา
มีความ
มีความสุขขึ้นอืม
กำลังใจขึ้น มีความสุขขึ้น
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะป่วยเป็นมะเร็งระยะท้าย เขาบอกว่า
ค่ะ
เขาก็มีความสุข แล้วเขาก็อยากทำ ปัจจุบันวินาทีนั้นให้ดีที่สุด
ค่ะ
โดยที่เขาจะใช้หลักธรรมะนั่งสมาธิ
อืม ค่ะอะ
อันนี้ค่ะ เข้ามาดูแล
ค่ะ ทีนี้ถามพี่เล็กนะคะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่า เอ่อ พี่เล็กนี่ภรรยาเสียชีวิตเพราะมะเร็งเต้านมนะคะ
ครับ
เอ่อ เรียนถามนิดนึงว่าตอน ตอนนั้นเนี่ย ซึ่ง เอ่อ ตอนที่รู้ว่าเป็นระยะสุดท้ายของภรรยาเนี่ย ตอนนั้นเรา เราเข้าสู่เรื่องของกระบวนการการดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายนี่ยังไงคะค่ะค่ะ
ครับ คือท่านผู้ชมครับการรักษาของภรรยาผมเนี่ยเขารักษาที่มอนะครับ
ค่ะ
เมื่อปีห้าเจ็ดนะครับมีนาห้าเจ็ดก็เป็นโปรแกรมเจอเต้านมเต้านมระยะที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำการรักษาโดยการสงวนเต้านะครับแล้วก็รักษาไปตามขั้นตอนนะครับทีนี้
ค่ะ
ด้วยที่สภาวะโรคระยะที่หนึ่งมันแค่ หนึ่งจุดหก เซนการเจาะออกไปเนี่ยคุณหมอก็คิดว่ามันคงจะไม่
อืม
แพร่กระจาย
อืม
เราก็กลับไปใช้ชีวิตแบบละล้าตามปกติของคนที่ที่เจาะชิ้นเนื้อเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
การ follow ก็ติดต่อปกติตรวจสามเดือนหกเดือนมันไม่พบครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาผ่านมา ประมาณ เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดก็เกือบปีกว่านะครับ ก็มันก็โผล่เป็นเป็นปื่นแดงที่ที่เต้านมขวาที่ที่เจาะส่วนเต้า
อืม
แผลก็คล้ายๆกับมดแดงมดแดงกัดหรือมดมดคันกัดนะครับเป็นตุ่มขึ้นมาสองตุ่มนะครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าคันแล้วก็มาปรึกษาคุณหมอคุณหมอว่าน่าจะเป็นการแพ้บราหรือว่า
อ๋อชุดชั้นใน
วัสดุ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หรือว่า
ค่ะ
ที่เรามาใส่ไว้ ที่เต้านมนะครับ
อา ๆ
ก็ก็ผ่านไปก็ตรวจไม่เจอแล้วก็ผ่านไป follow up ต่อรอบต่อไปก็มันจะขึ้นมาขึ้นมาอีก
อา
ก็คุณหมอก็นัดนัดเช็คด่วนเลยนะครับ
อืม
ก็จำได้ว่าวันนั้นวันที่ประมาณ เดือนสิงหาคมสิบแปดสิงหาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับคุณหมอสุภวัฒน์เนี่ยท่านส่งส่งเช็คด่วนเลยนะครับ
ค่ะ
เจาะชิ้นเนื้อซ้ำแล้วก็ ที ซี สแกนนะครับ ก็ปรากฏว่ามันเข้าสู่ระยะที่สามเลย
อืมค่ะ
เข้าสู่ stage สามซึ่งถ้าภาษาคุณหมอก็เรียกว่าระยะแพร่กระจาย
อา
ณตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นปัญหาของครอบครัวมาก
ค่ะ
คุณหมอสุวัฒน์ก็ไม่ค่อยสบายใจแต่ว่าท่านก็ได้ประสาน กับกับทางหน่วย palliative ของมอนะครับของเราเนี่ยครับ
อา ค่ะ
ก็ต้องขอบพระคุณพี่ฟงครับต้องเอ่ยนามพี่ฟง
ค่ะ คุณกาดาวศรีตุลาธรรมกิจนะคะ
คุณนารายศรีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นท่านประจำอยู่ที่ห้องฉายแสง
ค่ะ
ซึ่งท่านจะมีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือนะไม่ใช่ดูแลก่อนนะ ช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องการแพร่กระจายของมะเร็งทุกชนิด นะครับ
อืม
โดยการประสานงานภายในว่าให้ช่วยดูเคสนี้ให้หน่อยนะครับ
อืม
เพราะเนื่องสืบเนื่องจากว่าตัวผมเองนอกจากจะเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยแล้วก็ผมยังเป็นจิตอาสาตั้งแต่ตอนที่พบโรคมะเร็งใหม่ๆของภรรยา
อ๋อ ค่ะ
ผมจะเป็นคนที่นำอาหารมาวางไว้ที่ห้องฉายแสง
ค่ะ
ให้กับผู้ป่วยที่ฐานะค่อนข้างลำบากเอาไปทานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็พี่ฟงก็ อนุเคราะห์พิเศษนะครับ ก็เริ่มเข้าคอร์ส
อ๋อ
เรื่องการ palliative care เลยหนึ่งสองสามตาม step ของ
หมายถึงว่าพี่เล็กก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะตัวเองก็คลุกคลีเป็นอาสาสมัครอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่เราวางตั้งแต่มีนาห้าเจ็ดที่เจอโรคผมก็เข้ามาสู่มอโดยการทุกครั้งที่มาฉายมาติดต่อโรงพยาบาลเนี่ยผมจะพาของบริจาคให้
ค่ะ อา
ตรงนั้นที่ห้องฉายแสงเขาเรียกว่าโต๊ะบุญ ซึ่งมีคุณหมอมีพยาบาลเอาอาหารไปวางไว้ตั้งแต่เช้ายันยันเย็น
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังวางอยู่นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ผู้ป่วยและญาติที่ฐานะไม่ค่อยดีไปรับประทานอาหารได้
แล้วตอนที่เข้าคอร์สเนี่ยเราต้อง ต้องทำอะไรบ้างคะตอนนั้น?
หนึ่งนะครับก็เรียนรู้เรื่องการรักษาแบบคุณนุชเล่าให้ฟังเรื่อง
ค่ะ
การอยู่กับตัวเอง การเรียนรู้เรื่องความตาย
การรักษาแบบประคับประคองอย่างงี้นะคะ
ใช่ครับ อธิบายคำรักษาคำประกองขยายผลมาจากที่คุณหมอบอก
ค่ะ
ครับก็เน้นเรื่องจิตใจ นะครับนี่คือที่มาของจะมาขยายความรู้ให้กับท่านผู้ชมที่
ค่ะ
เดินทางผ่านสู่แพร่กระจายอันดับแรกนะครับเราต้องรู้เรื่อง ความตายขึ้นมานะครับ
อืม
เพราะว่าแน่นอนที่สุดแล้วมันจะต้องไปถึงจุดนั้น
อืม
ปาฏิหาริย์อาจจะเกิดได้เกิดขึ้นได้แต่น้อยมากเนื่องจากเราต้องทำใจยอมรับว่าสถานโรคที่มันแพร่กระจายนั้นไปทั่ว
อืม
ไป ปอดไปกระดูก
อืม อืม
ซึ่งระยะที่จะลุกลามไปเรื่อยนะครับทีนี้ตัดกลับมาถึงระยะ end stage ก็คือระยะที่สี่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และประคับประคองในคุณหมอต้องการให้ผู้ป่วยนี่สบายใจมากที่สุด
อืม
คุณหมอสุวัฒน์ก็ได้เมตตานะครับส่งให้ผมนะกับภรรยาเนี่ยไปรักษาด้วยยาเคมีที่ดีที่สุดที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ
ค่ะ
โดยโรงพยาบาลมอนี่ส่งไปนะครับ
ค่ะ
เมื่อต้นเดือน มี มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมจำได้วันที่ผมเข้าไปโรงพยาบาลรามาธิบดีศูนย์มะเร็งแห่งชาติ จะเป็นวันเดียวกับที่ดาราของคนไทยเราเสียชีวิตก็คือคุณป๋อทฤษฎี คุณป๋อทฤษฎีเสียชีวิตวันที่สิบแปดภรรยาผมเข้าที่โรงพยาบาลนั้นที่สิบเก้านะครับ
อืม ค่ะ
ก็ปีนั้นเข้าไปรับคีโมตัวพิเศษที่ทางนี้ส่งไป
ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นตัวที่ ไม่สามารถต้านต้านมะเร็งของภรรยาผมได้
อืม
ภรรยาของผมเป็นโรคมะเร็งประเภทตัวดุแล้วก็
อืม
รุนแรงเขาเรียกว่า triple negative
อืม
ก็คือทั้งสามตัวนี้ไม่สามารถรับฮอร์โมนต่อต้านได้เลย
ค่ะค่ะ
นะครับ ก็เลยเข้าสู่ระยะ กลับมาจากสถาบันกรุงเทพคุณหมอสุวัฒน์ก็ดูแลต่อว่าพี่นะตอนนี้ แผลที่เรา ที่มันที่มัน
ค่ะ
ลุกลามอยู่ตอนนี้มันมันรุนแรงมากนะครับไปทีนี้เริ่มไปที่หลัง
ค่ะ ค่ะ
นี่ผมโชคดีที่ว่าทางหมอนี่ดูแลดีมากทั้งฝ่ายหมอพยาบาลแล้วก็ต้องรบขอบคุณคุณนุชด้วยก็ไปรักษา
ค่ะ
ทางกายก็คือบาดแผลที่
อา ค่ะ
ที่อาคารยินจิระนะครับ
คือบัตร คือทางกายก็ว่ากันด้วยกระบวนการทางการรักษาทางการแพทย์ ทางใจล่ะคะทั้งทั้งพี่เล็กกับภรรยาเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ในทฤษฎีของ palliative ก็บอกไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดต้องทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าใจเรื่องความตายให้ได้ก่อน
ยังไงเป็นยังไง? อืม
นี่โชคดีที่ว่าเราเป็นเป็นคนพุทธนะครับ
ค่ะ
เราเข้าถึงธรรมะอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ภรรยาผมไม่ค่อยวิตกเรื่องเรื่องความตายนะครับเพราะการตายดีของภรรยาผมเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารออกไปได้ว่าเขาพร้อมที่จะยอมรับความเป็นจริงเนื่องจากว่าตัวโรคมันได้ไปที่ปอดแล้วก็ไปที่ที่กระดูกนะครับก็โอกาสที่จะกลับมาคงยากก็เอาเป็นว่าอยู่กับปัจจุบัน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีที่สุดในทุกวัน
อืม
ก็เลยเป็นก่อเกิดให้เราทั้งสองคนเนี่ยทำกิจกรรมอย่างหนึ่งเรียกว่ากิจกรรมทำดีทำพ่อ ก็คือการบริจาคของให้กับภรรยาที่โรงที่อาคารยินศิระนะครับ
อืม ค่ะ
เราทำมาตั้งแต่ภรรยาเริ่มเป็นจนถึงบัดนี้ก็เจ็ดปีแล้ว
ค่ะ
ผมเข้าไปที่โรงพยาบาลเข้ามาที่โรงพยาบาลมอก็เอาของบริจาคพอถึงรอบหนึ่งเดือนผมจะพาของไปบริจาคให้ที่อาคารยินศิระ
ค่ะ
พร้อมด้วยสมาชิกนมเย็นบางคนที่ไปพูดเรื่องจิตวิญญาณ
ค่ะ
ก็คือมิติของมอนี่ก็จะดูทั้งหมดสี่ด้าน สังคมร่างกาย จิตใจแล้วก็จิตวิญญาณ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ แต่ว่าคงไม่ใช่แค่พี่เล็กกับภรรยา อันนี้ อันนี้รวมถึงคนอื่นในครอบครัวด้วยไหมคะ ที่จะต้อง เราต้องไปคุยกับคนอื่นในครอบครัวด้วยไหมคะ?
ใช่ครับใช่ครับเป็นหน้าที่ผมที่ต้องเอาความรู้ไปบอกโดยเฉพาะลูกของเรากำลังเล็ก
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรียนหนังสืออยู่ชั้นมัธยม
อือฮึ
ต้องอธิบายให้เข้าใจว่าตอนนี้แม่ไม่ได้มาทางฝั่งเราแล้วเนื่องจากสาระของโรค
อืม
แต่โชคดีที่ลูกก็เข้าใจความเป็นของของสัจธรรม
ค่ะ
เราต้องย้ำว่า เราให้ดูตัวอย่างของของญาติของเรานะที่เคยเสียพ่อที่เคยเสียแม่ไปเขาก็อยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแม่เราจากไปแม่ก็คงไปสบายถ้าเราไม่กังวล
อ
แม่ก็คืงจะหลับอย่างมีความสุขถ้าหากว่าเราไม่ไม่เครียดจนเกินไป
ม
ขอให้ลูกทำทุกวันให้ดีให้แม่มีกำลังใจก็คืออย่าเศร้าโศกเสียใจเตรียมรับกับความเป็นจริงนะครับนี่คือการประคับประคองขั้นสูงสุดในขั้น
อืม
end stage
อา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือการใกล้ชิดภรรยาทุกๆวันนะครับแล้วก็พูดคุยสื่อสารในระหว่างที่คุยกันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทรัพย์สินสมบัติมรดกและก็เงินทองที่คุยกันได้อยู่ภรรยาก็ได้มอบให้ผมทุกอย่างแต่ผมก็ไม่ได้ไปเบิกธนาคารเลยนะเซ็นมอบฉันทะให้ทุกอย่างเพราะมันเป็นระยะที่ภรรยาก็ก็เข้าใจตามที่พี่ฟงแนะนำ
อืม อืม อืม
เพราะว่าถ้าเข้าสู่ระยะก่อนเสียชีวิตเนี่ยจะคุยกันไม่ได้
อืม
จะบอกไม่ได้ว่าแค่แหวนเงินทองเพชรพลอยอยู่ที่ไหนยังไง
อ๋อ
โฉนดที่ดินอะไรอยู่ไหนแต่ภรรยาผมเขาจัดการตรงนี้ได้หมด
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอถามพี่เล็กนิดหนึ่งว่า มีคนทักท้วงไหมอะไรยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยเธอทำนี่เหมือนจะอะไรเพราะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยการเตรียมตัวการดูแลคนป่วยระยะสุดท้ายอ่ะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะนี่คือ กำลังจะแช่งหรือเปล่าหรือกำลังจะอะไรเงี้ยยังไม่ถึงจุดนั้นเลยทำไมต้องมาทำอะไรแบบเนี้ยมันมีทำให้เราเราเขวบ้างไหมคะ
เอ่อเนื่องจากว่าครอบครัวของของภรรยาผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีประสบการณ์ก่อนหน้านั้นคือคุณแม่ก็เป็นมะเร็งลำคอ
อ๋อ
ก็เลยการสื่อสารเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสำหรับครอบครัวของเรา
อ๋อค่ะ
เมื่อผลวิจัยการแพทย์ออกมาว่าแพร่ไปหมดแล้วก็ต้องทำใจยอมรับ
ค่ะ
เพราะถ้าเราไปฝืนยิ่งฝืนยิ่งเครียดนะครับถ้าจิตไม่สงบก็มันก็ทำให้เราพบกับความไม่ไม่ไม่สบายจิตใจตอนที่เสีย
ค่ะ ค่ะ
ภรรยาก็คิดตรงนี้เพราะฉะนั้นการคุยถึงมิติวิญญาณก็คุยได้อย่างเต็มเต็มรูปแบบ
อืม
เพราะฉะนั้นน้องต้องการแบบไหนยังไงก็ตัวอย่างก็มีอยู่ว่า แม้กระทั่งการพูดถึงการจัดการงานศพการหาสถานที่
ค่ะ
ทั้งสวดศพอภิธรรมนะครับดอกไม้หน้าศพแม้แต่ชุดแต่งกายวันที่เสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ภาพถ่ายหน้าศพอะไรทุกอย่างเราก็ได้คุยกันหมด
ค่ะ
สิ่งสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเราต้องอโหสิกรรมซึ่งกันและกันในขณะที่ยังพูดได้อยู่
อืม อืม
เพื่อไม่ให้ทุกอย่างนี้ติดอยู่ในใจของผู้ผู้ดูแลของญาติและของตัวผู้ป่วย
ค่ะ
เราต่างคนต่างขอโทษด้วยกันแล้วก็ สิ่งที่เราผิดไปก่อนที่มีชีวิตอยู่ก็ต้องอภัยกัน
ค่ะ
มันอาจเป็นช่วงที่ลำบากใจแต่ว่าต้องทำนะครับ
อืม
เพราะถ้าเมื่อว่าเขาไม่ได้ขอโทษเราไม่ได้อภัยหรือเราไม่ได้ขอโทษเขาเขาไม่ได้อโหสิกรรมให้เราเราก็ติดในใจ
อืม
ผมพูดไปในขณะที่ตอนนั้นเข้าสู่วันประมาณสักอาทิตย์สุดท้าย
อืม
ซึ่งสาของโรคเนี่ยเรารู้มาจาก การแพทย์ที่เขาบอกว่า ระยะสุดท้ายเจ็ดวันเนี่ยจะไม่ทานอาหาร
ค่ะ
เราก็จะไม่ให้ทานเพราะเขาเขาก็ต้องการอยู่เฉยๆ
ค่ะ
และนอนหลับมากขึ้นเพราะในหนังสือคู่มือ
ค่ะ แสดงว่าเราเตรียมหมดแล้วว่าอ๋อเนี่ยถึงถึงถึงสภาวะนี้แล้วนะใช่ไหมคะ
แล้วครับ นี่ต้องชื่นชมหลักสูตรของ
ค่ะ
ของพี่ฟงของมอนะครับ
ค่ะ
Palliative Care เนี่ยดีมากนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าการขยายผลไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
มันจะมีหนังสืออยู่ สองเล่มนะครับชื่อเรื่องว่า รอยยิ้มที่ริมทาง
อืม
หนังสือสองเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีคุณูปการของมอมาก
ค่ะ ค่ะ
ในนั้นบรรจุเรื่องราวของผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
เป็นร้อยร้อยคนนะครับว่าต้องการอะไรก่อนเสียชีวิตเราไปอ่านได้
อืมอืม
มันมีอยู่ตรงอยู่สองสามรายที่ผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ผู้ผู้เสียชีวิตต้องการมากที่สุดคือ ถ้าเป็นพุทธนะครับ ชีวิตหลังความตายทุกคนพูดถึงว่าเมื่อตายแล้วจะไปไหนไปกับใครนะครับเราโชคดีที่เรามีตัวอย่างในหนังสือคู่มือเล่มนั้น
อืม
แล้วก็ถามภรรยาว่าเธอต้องการแบบไหนวันที่เธอเสียชีวิตเขาบอกเขาขออยากจะให้อยู่ใกล้กับหลวงพ่อทวด
อ๋อ
เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ตอนเสียก็ให้เอาหลวงรูปหลวงพ่อทวดมาไว้ใกล้ๆเขาตอนที่จิตดับ
อา อันนี้เวลาการคุยกันแล้วก่อนหน้านั้น
คุยกันแล้วก็เพราะว่ามันก็ ผมมารู้ตอนหลังว่าการที่คุยนี้ก็คือการทำ living will หรือสมุดใจ
อืม
แต่ของเราเนี่ยเราทำไปด้วย เชิงคุณภาพคือทำแล้วพูดแล้วทำไปเลย
อ๋อ
ไม่ไม่ได้บันทึกไว้
อา
ก็สรุปว่าบางครั้งวันที่วันที่ภรรยาผมเสียชีวิตเนี่ยผมต้องไปราชการไม่ได้อยู่แต่บอกพี่สาวไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าล็อกเก็ตเล็กๆที่จะต้องการให้เธอได้คำทำไว้ตอนเสียเนี่ยมันอยู่ที่ผมผมไม่ได้ให้ไว้
ค่ะ อืม
เพราะว่าผมก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเร็วมาก
อืม
ครับในขณะที่เขาเสียชีวิตอยู่เขากำลังทานของหวานถั่วเขียวต้ม
ค่ะ ค่ะ
ได้ประมาณสักสามสี่ช้อนเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปแล้วก็ หลับไปเลย
ค่ะ
พี่สาวก็รู้ตรงนี้ ผมก็ได้เตรียมรูปหลวงพ่อทวดไว้ที่ข้างๆเธอไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่สาวก็เอามือของเขามาจับไว้แล้วก็
ค่ะ
จิตเขาก็ดับไป
อืม
นี่นี่คือกระบวนการของ palliative care ในขั้น end stage
อืม
เพราะฉะนั้นสมุดเบาใจหรือว่า บันทึกต่างๆที่เขียนไว้ในตำราของ palliative care เนี่ย
ค่ะ
มันสามารถเอามาช่วยให้ผู้ดูแล
ค่ะ
ผู้ป่วยแล้วก็คนข้างหลังเนี่ย
ค่ะ
ประสบความสงบจิตใจได้
อ่า
นะครับไม่มีอะไรขุ่นมัว
ถ้างั้นถามคุณนุชปิดท้ายนิดนึงนะคะว่าถ้าอย่างนั้น เอ่อ ญาติหรือแม้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย มะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าเขามาอยู่ที่อาคารยินเขาต้องการเข้าสู่กระบวนการเนี่ยเขาอยากจะมีช่วงเวลาคุณภาพ
อาค่ะ
สำหรับทั้งผู้ที่เป็นระยะสุดท้ายของชีวิตกับครอบครัวด้วยเนี่ยเอ๊ะ
ค่ะ
สามารถจะ จะประสานงานขอเข้าสู่กระบวนการ
<chuckles>
<laughs> ผ่านทางอาคารยินและประสานกับทีมของมอได้ไหมคะ
ได้ ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
อ่า อาคารนิดะ คือสิทธิประโยชน์ดูแล ก็เรา
ค่ะ
เราดูแลใน ในจุดนี้อยู่แล้ว ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีไม่รู้ว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องเข้าไปทางไหนเนี่ย
ได
ก็คือก็ประสานงานกับทางคุณนุชที่อาคารเยนศิระได้ใช่ไหมคะค่ะ
้ อาใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ
ๆ
อย่างที่ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าทันทันท่วงทีแบบจิตวิญญาณคุณนุชก็จะ
ค่ะ
สามารถอธิบายผู้ป่วยได้ได้เลย
ได้ อ่า
โดยเฉพาะคุณนุชเคยเล่าให้กับผู้ป่วยฟัง
ค่ะ
คือเมื่อกี้สักครู่ครับท่านผู้ชมครับที่ผมทำกิจกรรมอยู่ทุกเดือนที่ที่ผมไปที่มอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใน section หนึ่งจะพูดถึงตรงนี้แค่นิดหน่อยแต่ไว้ว่าถ้าผู้ป่วยที่ประสบปัญหาแพร่กระจายถึงจุดนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าต้องการติดต่อมาทางคุณนุชหรือทางผมได้
อ่า
อาจจะเป็นการอ่า เขาเรียกว่าไปที่บ้านก็ได้ไปพูดพูดคุยส่วนตัวตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือเมื่อเราทราบว่าผู้ป่วยแพร่กระจายและกลับไปบ้าน discharge กลับไปบ้านแล้ว
ค่ะ
ถ้าหากเขาเสียชีวิตมีโอกาสเราก็ไปเยี่ยมศพให้พวงหรีดนะครับนี่คือการดูแลสูงสุดถึงส่งเขาไปสู่สมรภพ
อ่าค่ะ ค่ะ แต่ว่าอย่าง อย่างที่บอกแต่ตอนต้นนะคะว่านี่คือการคุยที่ไม่ได้ต้องการจะให้ย้ำความกังวลนะคะว่าเพราะแต่เดิมเนี่ยก็ยังมีความ ความคิดอยู่เนาะว่าพอรู้ว่าเป็นมะเร็งเท่ากับ
ค่ะ
ฉันต้องแบบคือทุกคนมันต้องเสียชีวิตอยู่แล้วเนาะแต่พอบอกว่าเป็นมะเร็งแสดงว่าฉันจะต้อง
ใช่ใช่
ตายอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนหรอเพราะโรคมะเร็งแต่จริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งเจอระยะต้นๆก็จะเห็นว่าประสบการณ์หลายๆคนของชมรมนมเย็นนะคะนั่นคือผู้ป่วยมะเร็งที่สิบกว่าปีแล้วก็ไม่ได้เจอนะคะห้าปีหกปีเจ็ดปีแล้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่แทบจะบอกว่าเป็นผู้ที่หายจากมะเร็งเต้านมแล้วก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดมะเร็งเนี่ยมันไปถึงระยะที่ ที่ลุกลามแล้ว
แพร่กระจายครับ
ค่ะ
แน่นอนว่ามันต้องมันเป็นจุดที่เขาก็เขาก็ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วกระบวนการของ
ค่ะ
เอ่อการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายมันคือคุณภาพชีวิตในบั้นปลายของผู้ป่วย
ไม่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงมันคือช่วงเวลาของของอะไรนะช่วงเวลาคุณภาพ
คุณภาพ
ของผู้ป่วยที่เขาจะอยู่กับครอบครัวด้วยนะคะ
ต้องครับ
ใช่ใช่
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณประสบการณ์จากคุณนุชนะคะ คุณธนพรโกศยกานนท์นะคะ ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งที่อาคารเย็นศิระนะคะ แล้วก็พี่เล็กนะคะ คุณสุธีหลวนเซ้งที่มาเล่าประสบการณ์การดูแลตอนภรรยาก่อนจะเสียชีวิตนะคะค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ